ไปใส่เกียร์ถอยไปเหมือนเดิมค่ะ ครูสอนพี่จี๊ดนะคะตอนนี้ครูอยู่ที่อมตะนะคะบอกอีกทีหนึ่งเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปทุกคลิปนะคะอยู่ที่อมตะนะคะนิคมอมตะชลบุรี ครูสอนวันนี้ครูสอนพี่จี๊ดนะคะเป็นวันที่สอง ครูสอนพี่จี๊ดเป็นวันที่สองเอาแมสออกก่อนครูใส่แมสเสียงไม่ค่อยได้ยินบางคนบอกครูคะไม่ได้ยินเลยครูใส่แมสนะ ทีนี้ วันนี้นะคะเมื่อวานสอนพื้นฐานการขับค่ะการเลี้ยวการขับรถบนถนนนะคะการขับรถให้ตรงทางแล้วก็การเลี้ยวเพราะถ้าเราเลี้ยวไม่เป็นเราไม่สามารถจอดในที่แคบได้นะคะ ครูกำลังสอนให้พี่จี๊ดเนี่ยกลับรถค่ะในบ้านสอนพื้นฐานการควบคุมรถนะคะในพื้นที่แคบ เมื่อวานเราไปฝึกออกถนนกันนะฝึกบนถนนฝึกหัดขับรถให้ตรงทางฝึกเลี้ยวถ้าคุณเลี้ยวไม่เป็นคุณจะไม่สามารถจอดรถในที่แคบได้อันดับแรกให้คุณฝึกเลี้ยวไม่ใช่ขับทางตรงบนถนนไปยาวๆวิ่งไกลๆไม่มีประโยชน์นะคะ อันนี้ครูสอนพี่จี๊ดอยู่ประมาณ สี่ห้ารอบนะคะ พี่จี๊ดก็จะทำเหมือนที่เพนสอนไว้เมื่อกี้นี้ที่ครูเพนสอนไว้ ว่าให้ทำอะไรบ้างแล้วครูเลยว่าพี่จี๊ดถ้าพี่จี๊ดอยู่คนเดียวพี่จี๊ดพี่จี๊ดสามารถจำได้ไหมเนี่ยว่าทำอะไรบ้าง ครูถามจริงว่าถ้าคุณขับรถไม่เป็นเลยเนี่ยคุณว่าสิ่งที่พี่จี๊ดทำเนี่ยเหมือนง่ายๆคุณทำได้จริงหรือเปล่านี่พี่จี๊ดคือล้อตรงด้วยเห็นไหมนักเรียนของครูเพนนะคะไม่เคยมีใครงงกับล้อนะกับพวงมาลัยว่าเฮ้ยล้อตรงหรือยัง ดูอาการเขาสิเอาไม่เห็นอีก เขาไม่นั่งงงนะคะล้อไม่ยึกยักนะ คือไม่ต้องยึกยักว่าเอ๊ะเอ๊ะล้อตรงไม่ตรงใส่ไปใส่มานี่ไม่คืนตรงเป๊ะเลยนะคะทีเดียวเก่งมาก คนที่เรียนกับครูเพนไม่เคยมีใครงงกับพวงมาลัย เรียนได้วันเดียวเองนะพี่จิ๊ดอายุห้าสิบกว่าแล้วนะคะ ไม่มีพื้นฐานเลยก่อนเรียนกับครูเพนไม่เคยมีพื้นฐานเลยดูคลิปของครูเพนอย่างเดียว เขาเป็นคนมีทักษะดีนะ แต่อายุเยอะคิดช้าไปหน่อยคือคิดคิดแล้วมันก็จะลอยๆหน่อยๆประมวลผลได้ช้า แต่การที่เขามีสติ พี่จี๊ดมีสตินะคะ มีสติในระดับหนึ่งไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีในระดับหนึ่ง เอาสวยๆนะ รถตรง เล็งหน้าเล็งหน้าอ่าเอาตรงเป๊ะๆนะพี่ เห็นไหมได้ยัง เป๊ะๆดีๆนะขยับหน่อยขยับหน่อยเบรกจอด คือเราให้ตรงก่อนไปมันจะได้ง่ายนะคะอ่ะไป สวยๆค่ะเล็งไกลพี่เล็งไกลสูงๆนะคะช้าๆจ้าสวยๆงามๆโอเค อยู่คนเดียวนี่ครั้งแรกที่อยู่บนรถคนเดียวนะคะ นอกนั้นมีครูเพิ่งเรียนเรียนกับครูได้วันเดียววันละห้าชั่วโมงสามวันนะคะทุกเคสเหมือนกันหมดนะใครอยากเรียนกับครูเพน ถ้าคุณไปเรียนโรงเรียนมาแล้วคุณมีใบขับขี่แล้วแต่คุณขับรถไม่ได้ครูเรียกว่าคุณไม่มีพื้นฐานยังไงคุณก็ต้องเรียนสามวันกับครูนะคะ ครูสอนเพื่อให้ได้ผลจริงไม่ใช่สอนผ่านๆไม่สักแต่ว่าสอน คุณต้องเรียนกับครูสามวันค่ะเริ่มใหม่หมดเลย คนที่ไปเรียนมาแล้วแล้วขับรถไม่ได้ยิ่งสอนยากด้วยซ้ำเดี๋ยวครูจะให้ดูอีกรอบนึงนะคะว่าได้เหมือนเดิมไหม อย่าเห็นว่ามันง่ายนะ ถ้าคุณขับรถไม่เป็นคุณลองทำเหมือนพี่จี๊ดดูว่ามันยากแค่ไหนขับไปตรงๆยังไม่ตรงเลย อันนี้เลี้ยวนะคะในพื้นที่แคบ มันเป็นพื้นฐานนะคะครูสอนพื้นฐานการควบคุม ควบคุมรถในพื้นที่แคบเนี่ยเห็นไหมเลี้ยวเลี้ยวยังไงไม่ให้ชนเสา คนเป็นแล้วจะมองว่าง่ายแต่สำหรับคนที่ไม่เป็นเขาไม่ได้คิดว่ามันง่ายนะคะ ขับไปเฉยๆให้มันตรงเนี่ยยังยากเลย ไม่ให้มันตกถนนน่ะ อย่าว่าแต่เลี้ยวเลย อืมแล้วเขาต้องไม่งงกับพวงมาลัยด้วยนะ ที่สำคัญห้ามงงกับพวงมาลัยว่าพวงมาลัยมันมีกี่รอบแล้วต้องเลี้ยวเป็น อืม นั่นเป๊ะไหมคะล้อไม่มียึกยักไม่มีแบบเอ๊ะลังเล ล้อตรงหรือยัง บางคนขับรถมาเป็นสิบปีไม่รู้นะว่าเฮ้ยถ้าฉันจอดเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาฉันจอดเนี่ยฉันจะคืนล้อให้ตรงเนี่ยต้องคืนยังไงให้มันตรง ไม่รู้ มีจริงๆอาครูนี่แหละอาของครูเนี่ยน้องสาวเตี๋ยครูนี่ ขับรถมาเป็นสิบกว่าปีไม่รู้เฮ้ยมาถามครูเพนนะคะเพนเพน จอดรถเนี่ยถ้าจะคืนล้อให้ตรงอะทำยังไงว่าถึงจะรู้ว่ามันตรงโดยที่ไม่ต้องลงไปดูรถข้างล่างอะโดยที่ไม่ต้องลงไปดูล้ออะเขาถามครูนะเมื่อไม่กี่เดือนนี่เอง อืม ซึ่งอาครูไปเรียนโรงเรียนมาด้วยนะ ไปเรียนโรงเรียนแล้วก็ขับรถเป็นมาเป็นสิบปีแล้วเมื่อก่อนก็เคยไปเรียนโรงเรียนมาสรุปว่าก็ไม่เป็น คือล้อตรงไม่เป็น เป๊ะๆนะมองไกลนะเล็งไกลโอเคไหมโอเคแล้วคือล้อให้ตรงนี่วิธีการคือล้อ เล็งสวยๆจ้า สมมติสมมตินะนุ่มๆนุ่มๆเอานุ่มๆค่ะ โอเค จ้าเก่งมากอันนี้เดินหน้าเข้านะเดี๋ยวครูจะสอนถอยหลังเข้านะคะ ครูจะสอนหลอยสอนถอยหลังเข้าซองให้ด้วยนะคะเพื่อไปใช้ในชีวิตจริงนะคะตามห้างค่ะ บ้านเรามันง่ายหนูเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามาปุ๊บพื้นที่กว้างอันนี้คือข้อดีนะคะแล้วรถก็ขับง่ายอีก แต่อายุห้าสิบกว่ามันไม่ง่ายไหมคะ สำหรับคนอายุห้าสิบกว่าแล้วไม่เคยขับรถมาก่อนเลยในชีวิต เก่งมาก อีกรอบนึงอีกรอบนึง คนที่ดูคลิปครูครูฝากหน่อยนะอย่าโทรหาครูหลังสี่ทุ่มนะคะ หลังสี่ทุ่มไม่โทรนะคะไม่รับค่ะครูต้องรับแหละถ้าก็มีคนโทรมาครูก็ต้องรับแต่บางทีครูนอนแล้วนะ คือสามทุ่มครึ่งครูหลับแล้วยังมีเลยแล้วก็ครูขอละก่อนแปดโมงเช้าอย่าโทรหาครูเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อเช้านี้มีคนโทรหาครูตั้งแต่ยังไม่หกโมงเช้าอ่ะ ตีห้าครึ่งอ่ะตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งกว่าๆคุณโทรมาทำไม ครูอ่ะตื่นมารับอ่ะควรที่ครูจะได้นอนอีกหน่อยนึงคือครูขับรถทุกวันนะคะขับรถเดินทางไกลสอนเหนื่อยมากครูสอนทุกวันแล้วครูก็เหนื่อยครูไม่ได้อยู่กับที่นะคะครูไปมาจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ครูเหนื่อยครูต้องการพักผ่อน อย่าโทรในเวลาที่มันไม่ควรจะโทรอย่างเช่นก่อนหกโมงเช้าคุณคิดว่าคุณทวนโทรจริงๆเหรอแล้วโทรมาทำไมโทรมาถามว่าค่าเรียนเท่าไหร่ อืมคือทำไมไม่โทรตอนเย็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 นน่ะ เออห้าหกโมงเย็นน่ะคุณคิดว่าครูทำอะไรครูไม่สอนแล้วไหม เออครูนั่งกินข้าวแล้วนั่งดูทีวีแล้วเออนั่นแหละโทรหาครูเลย ทุ่มหนึ่งก็ยังดีอะคิดว่าเออเดี๋ยวครูทานข้าวเสร็จแล้วครูทำอะไรแล้วครูคงนอนดูทีวีแล้วเออโทรหาครูซะหน่อย มันก็ได้นะแต่โทรบางคนโทรหาครูตอนห้าทุ่มกว่าห้าทุ่มครึ่งจะเที่ยงคืน โทรหาครูเพื่อที่จะถามว่าครูอยู่ที่ไหนค่าเรียนเท่าไหร่อืมมันใช่เวลาไหมคุณเอาจริงนะ คุณคิดให้ดีๆนะเวลาคุณจะทำอะไรแล้วครูจะไม่สอนด้วยใครโทรหาครูป่านนั้นน่ะไม่ต้องสมัครเรียนกับครูเลยพี่จี๊ดคืนมาหน่อยจ้ะปรับมาทางซ้ายหน่อยเร็ว เราเลี้ยวไวเกินไป เลี้ยวไวเกินไปมาคืนมารถชิดชิดขวามากไปรถชิดขวามากไปคืนมาก่อนจ้า อันนี้เราต้องค่อยๆประคองคืนนะถ้าเราเลี้ยวขวาไวเกินไปเราต้องประคองคืนมาก่อน ปรับขวาหน่อยสวยๆจ้าปรับขวาหน่อยเร็วจ้า โอเค จ้า ไอ้ปลดเกียร์ว่างทำง่ายดึงเบรกมือเบรกมือดึงง่ายเอออ่ะนี่พี่สาธิตดึงเบรกมือให้ครูดูหน่อยนะเหยียบเบรกไว้นะเหยียบเบรกไว้เบรกมือเอาลงยังไงคะ เอาลงยกขึ้นกดปุ่ม โอเคแล้วถ้าดึงล่ะถ้าใช้ล่ะ ให้แน่นนะคะแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะคะให้แก๊กสุดท้ายเลยนะคะถึงจะมีผลเวลาเราปล่อยเบรกรถถึงจะไม่วิ่งนะคะเผื่อเราใส่เกียร์ผิดรถจะได้ไม่ไหลนะ ได้ไหม เคยขับมาก่อนไหมอะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรก
ไม่เคยแม้แต่สตาร์ท
น่ะเห็นไหมสตาร์ทรถก็ไม่เคย
หยิบก็ไม่เป็นยิงปุ่มสตาร์ทเฉยๆก็เลยทำไง
เออ
<laughs>
แล้วเรียนกับเพนงงพวงมาลัยไหม
ไม่งงเลย
รู้เนาะว่ามันกี่รอบพี่เลี้ยวเข้าที่แคบได้พี่เก่งมากเลยนะ อายุคนอายุห้าสิบกว่าโอ้โหอย่าห้าสิบกว่าเลยพี่สี่สิบกว่าสามสิบกว่าเพนสอนนี่
ห้าสี่ห้าสี่
ห้าสิบสี่นาน นักเรียนครูเพนไม่ธรรมดานะคะ <laughs> ไม่มีใครธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาแบบไหนแค่นั้นเองบางคนนะครูจะบอกสามสิบกว่าก็ยังสอนยากเลย แต่นี่เก่งมากเลยนะห้าสิบกว่าไม่เคยขับรถมาก่อนเลยแต่ขับรถได้อะ ก็มีข้ออ่าโชคดีหลายๆอย่างของพี่จี๊ดคือสถานที่มันพร้อม รถเราเดี๋ยวออกไปปากซอยรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มีที่ซ้อมมีที่ฝึกเยอะโอเครถขับง่ายนะคะ แต่ครูจะบอกว่าหลายๆคนนะรถขับง่ายนะคะมีซูซูกิสวิฟบ้างแหละมีแจ๊สมีอะไรรถคันเล็กๆนี่แหละแต่ขับรถไม่ได้ค่ะมีใบขับขี่แต่ขับรถไม่ได้อันนี้มีเยอะมากนะคะล้นประเทศอันนี้พี่จี๊ดยังไม่เคยยังไม่เคยขับเลยแปลว่าอะไรคะเขาก็ไม่มีใบขับขี่นะแต่ครูเชื่อว่า ถ้าเกิดพี่จี๊ดเรียนกับครูจบแล้วขับรถเป็นแล้วถ้าพี่จี๊ดอยากไปสอบใบขับขี่ที่ขนส่งครูเชื่อว่าได้เพราะว่าขนาดคนที่ไม่ได้เรียนกับครูนะคะแค่เป็นแฟนคลับของครูดูคลิปครูแล้วขับรถเป็นไปสอบใบขับขี่เองยังผ่านเลยค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะเขามาบอกครูนะคะในเฟซในไลน์ มาบอกครูมาอวดครูว่าครูคะหนูได้ใบขับขี่แล้วนะหนูไปสอบเองเนี่ยหนูดูคลิปครูจนขับรถเป็นแล้วหนูก็สอบผ่านด้วยมีเยอะมากนะคะครูเชื่อว่ามีเยอะมากทั้งที่ไม่เคยไม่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 ได้มาติดต่อครู แล้วก็ติดต่อครูมาน่ะมีเยอะหลายคนเพราะเข้ามาคอมเมนต์ในเฟซครูก็เห็นเยอะในใน YouTube ก็มีนะคะอ่ะ เดี๋ยวเพนให้พี่จิ๊ดอันนี้รอบรอบนี้ไม่ค่อยสวยใช่ไหม รอบเนี้ยมันใช้ขวามา ใช่ไหมเออเดี๋ยวเพนจะสอนถอยหลังบ้างนะคะอ่ะเพนให้พี่ให้พี่เข้าอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเพนสอนถอยหลังจ้ะ อ่ะทำยังไงเหยียบเบรกเอาเบรกมือลงจ้าใส่เกียร์ถอย ปึ๊บโอเคเปลี่ยนเกียร์ต้องเปลี่ยนทีละล็อกดีๆไม่พรวดพรวดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถอยหลังกันบ้างนะคะ ใส่เกียร์ดีนะเอาเบรกมือลงแล้วก็ออกมา จ้าพอหัวรถเลยเสาออกมาหัวรถเลยเสาช้าๆจ้ะเลี้ยวเลี้ยวจ้ะหัวรถเลยแล้วก็เลี้ยวมาตัวเราเลยแล้วเลี้ยวมาได้เยอะๆเลยค่ะไม่เบียด อ่ะเลี้ยวไปจอดตรงที่เดิมนะคะช้าๆจ้ะค่อยๆหมุนอย่าหมุนสุดแล้วคลายกลับบ้างแล้วเบรกชะลอ มองข้างหน้าพี่คิดเลยว่าพี่จะจอดตรงไหนเลี้ยวไปชะลอไปคืนไปด้วยค่ะคืนไปด้วยเออมองตรงมองหน้าตรงนู่นเดินหน้าไปจอดตั้งหลักนะคะจะถอยเอาพอถ้ารถตรงแล้วให้จอดจ้าจะได้ไม่ไปไกลเกินไปนี่ไงเดี๋ยวท้ายรถเราจะเลยนะคะนี่ท้ายรถเราจะเลยช่องจอด เออ มันไกลเกินไปนี่ท้ายรถนะคะ ท้ายรถมาถึง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาง่ายๆนะคะเนี่ยเวลาที่เราจอดรถเราเนี่ยจะต้องอยู่ที่รถคันนี้อันนู้นช่องของเรานะคะนี่คันนี้รถจอดเหมือนในคลิปที่ครูสอนนะคะมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งสอนถอยหลังเข้าซองในห้างอ่ะทีนี้ท้ายรถเราอยู่ประมาณนี้ พี่ถอยอีกนิดนึงได้นะพี่คืนพวงมาลัยมาก่อนเร็วอย่าพึ่งอย่าพึ่งคืนมาก่อน เออให้พี่หันข้างหลังก่อนนี่ สมมติว่าถ้าพี่เดินหน้าแล้วเลยไปพี่ต้องถอยมาให้ถึงรถคันครูเออนั่นแหละอ่ะซ้ายโมอ่ะซ้ายหนึ่งรอบซ้ายหนึ่งรอบอ่ะพอถ้าเกิดเราคล่องกว่านี้นะคะเราสามารถถอยไปหมุนไปได้นะคะแล้วก็ดูถอยมาถอยมาช้าๆถอยมาให้รถมันโค้งไปหาซองนะคะ ครูครูจอดอยู่ครูอยู่ฝั่งนี้เป็นเพราะว่าจะได้เห็นนะคะจะได้เห็นท้ายรถกับซองกับแนวซองนะ อ่ะถอยมา ช้าๆนะอ่ะครูมองมุมกว้างถอยอีกค่ะให้ท้ายรถถึงปากซอง อีกนิดนึงพอพอพอ ถ้าท้ายรถเลยนะ แล้วก็หมุนซ้ายหมดแล้วพี่จะเพิ่งถอยนะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูอะไรหน่อย ท้ายรถเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่ท้ายตรงนี้นะคะไม่ใช่ท้ายนี้นี่ท้ายรถไฟเลี้ยวค่ะมุมนี้นะคะมุมรถด้านซ้ายนะคะถึงปากซองอย่าให้เลยอย่าให้เลยนะถ้าเลยเสามานี่เห็นไหมมันยังไม่ถึงดีเท่าไหร่หมายถึงว่าถ้าท้ายรถนี่อย่างนี้มองโดยรวมเห็นไหมคะท้ายรถถึงปากซองให้คุณหมุนซ้ายให้หมด แล้วรถเราจะเลี้ยวเข้าไปได้นะคะหมุนซ้ายให้สุดนะไปถอยหลังมองกระจกข้างซ้ายขวาเมื่อไหร่ที่เราหมุนสุดแล้วนะคะให้เราเช็คซ้ายกับขวากระจกข้างนะคะพี่หันมามองขวาบ้าง เออ ซ้ายได้แล้วเพราะมันอยู่ข้างเสาเช็คขวาด้วยว่าขวาเนี่ยเข้ามาแล้วชนเสาขวาไหม จ้าแล้วหันหลังไปมองแค่เห็นว่าซองมันอยู่ที่ไหนเท่านั้นช้าๆนะจ๊ะถอยมา ช้าๆอย่าคืนจนกว่ารถจะตรง เห็นไหมเช็คซ้ายโอเคขวาห่างซ้ายได้นะคะมันมีวงเลี้ยวอ่าถอยมาค่ะ พี่ช้าๆแตะคันเร่งเบาๆนะถ้ามันติดอะ ถ้ามันไม่ติดอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปแตะคันเร่งนะ ไม่ หมายถึงอะไรนะพี่พูดว่าอะไรนะ ตรงเอาตรงนี่จอดจอดนะพี่จอด นี่พี่มองกระจกข้างซ้ายขวาสิคะ ตรงเหรอพี่ถามตรงแล้วใช่ไหมคะ ตรงไหมขนานไหมท้ายเอียงไปทางไหน
อ๋อ
เสาสุดท้าย
ข้างข้างกว้างข้างแคบ
ก็ท้ายเอียงมาหาเสาดูดินี่นี่คุณจะให้อย่าพี่อย่าเพิ่งทำอะไรนะ นี่ในรถนะคะคนในรถเขาจะเห็นแบบนี้ค่ะนี่มองในกระจกปุ๊บ ท้ายเฉียงมาทางเสานี้สรุปว่าทางนี้เห็นไหมรถมันไม่ได้มาเวลาคุณมองเวลาคุณมองท้ายรถคุณจะต้องมองอ่าเวลาที่คุณถอย ครูพูดผิด เวลาที่คุณถอยคุณจะต้องมองท้ายรถไม่ใช่มองข้างลำตัวรถตอนนี้ข้างลำตัวรถคุณเนี่ยมันมาอยู่ที่ปากซองอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันตรง เพราะคุณต้องดูท้ายรถแนวด้านข้างของรถนี่มองไปในกระจกคุณจะเห็นแบบนี้ว่าท้ายคุณเนี่ยเฉียงไปทางไหนนี่รถยังไม่ตรง พี่ถอยจนกว่าจะตรงเบาๆนะ ถอยปล่อยเบรกซิปล่อยเบรกรถวิ่งไหมบังเอิญว่าบ้านนี้เป็นเนิน ถอยมาถอยปล่อยไหลปล่อยปล่อยปล่อยเบรกมันจะได้ไม่ติดเออติดแล้วนะคะติดเสร็จไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคอ้าวเอียงนิดเดียวพี่มันติดเนินใช่ไหม คือล้อตรงจะได้ขึ้นง่ายๆเพราะมันติดเนินพอดีคือล้อตรง โอเค ตอนนี้รถพี่เอียงนิดนึง เอียงทางไหน ท้ายดูท้ายท้ายท้าย
ข้างนี้ทางนี้เยอะ จะชนจะชนข้างข้างข้างขวา
ท้าย เออเพนถามว่ารถเอียงทางไหนไม่ได้ให้หมุนไปทางไหนถามว่ารถเอียงทางไหน
เอียงเอียงเอียง
ใช่เพราะถ้าวิ่งขึ้นไปเนี่ยท้ายน่าจะชิดมาทางเสาขวา
ใช่
ขวาของขับนะครูไม่พูดถึงตัวครูนะคะขวาของคนขับเนาะ ใช่ไหมเออซ้ายห่างก็เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วเราค่อยปรับเอาล้อขึ้นไปก่อนถือพวงมาลัยให้ตรงก่อนวิธีนะคะเพราะว่านี่มันเป็นเนินมันติดเนินอยู่นะคะ พี่แตะคันเร่งเบาๆถอยขึ้นไปตรงๆเอาล้อหลังขึ้นไปจ้ะ แตะนะแตะไม่ใช่เหยียบแตะ แตะจ้ะแตะขึ้นไปพอเบรกเบรกปรับค่ะปรับซ้ายเลยคราวนี้ อ่าพอประมาณนะคะพอเอียงนิดเดียวเอียงนิดเดียวปัดนิดเดียวให้รถตรงจ้ะมองกระจกข้างสองข้างจ้ะ ให้ตรงนะปรับเพิ่มได้นะคะเพราะพื้นที่มีน้อย ได้ยัง พอจอดได้ยังได้ยังตรงยังนี่ซ้ายขวาซ้ายครูนะคะนี่ซ้ายขวาชิดมากชิดน้อยไม่ได้สำคัญนะ มากน้อยไม่ได้สำคัญคุณต้องการให้รถตรงจ้าคือล้อตรงเก่งมาก จ้าขึ้นตรงเลยปล่อยเบรกขึ้นไปเบรกเอาพี่ทำอะไร ครูจะเตือนนะ ในระหว่างที่รถกระเด้งขึ้น พี่ไปเหยียบคันเร่งในระหว่างที่รถกำลังกระเด้งขึ้น พี่ต้องให้รถหยุดสนิท พอล้อติดอย่ารีบเหยียบคันเร่งเมื่อกี้นี้พี่ทำอะไรรถกำลังล้อหน้ากำลังติดล้อหน้าเพิ่งจะติดเนินพี่เหยียบคันเร่งขึ้นมาเลย หยุดสนิท พอล้อหน้าติดหยุดสนิทค่อยๆเปลี่ยนเท้าไปวางที่คันเร่งเบาๆ แล้วค่อยๆขึ้น รถเพิ่งแต่กระเด้งขึ้นมาพอติดปุ๊บพี่เหยียบคันเร่งขึ้นมาเลย แรงส่งนะแรงส่งที่รถมันกำลังไหลขึ้นมันจะทำให้คันเร่งเกินแล้วพี่กลับมาเหยียบเบรกไม่ทัน ความตกใจสลับเบรกไม่ทันที่จะทำยังไง
ต้องหยุดก่อน
โอ้พี่ต้องหยุดก่อนถ้ามันหยุดแล้วก็เออพี่ปล่อยเบรกสิพอรถติดเออโอเครถติดไม่ใช่ว่าแต่คันเร่งส่งกำลังมันขึ้นมาไม่ใช่เป็นวิธีที่ผิด ถ้าพี่อยากจะส่งกำลังมันขึ้นมาหมายถึงอะไรพี่ต้องปล่อยเบรกแต่แรกเลยตอนที่มันล้อหน้ายังไม่ถึงอ่ะล้อหน้ายังไม่ถึงเนิน ตอนล้อหลังขึ้นแล้วเราปรับโอเคแล้วตอนเราปล่อยเบรกปล่อยเลยพี่ปล่อยให้หมด ปล่อยเบรกขึ้นมา ให้รถเนี่ยมันไหลมีมีกำลังไหลหน่อยอ่ะนึกออกไหม พอรถมีกำลังไหลหน่อยมันจะกระเด้งขึ้นมาจะได้ไม่ต้องใช้คันเร่งไงแต่พี่ปล่อยเบรกน้อยทำให้รถทำให้ล้อหน้ามันไปติดที่เนิน สรุปพอรถกำลังกระเด้งขึ้นพี่เหยียบคันเร่งทันทีเลย ไม่รอจังหวะเลยพี่ต้องหาจังหวะนะเมื่อกี้นี้เสียจังหวะนะครูก็ไม่ได้อยู่บนรถครูช่วย save ให้ไม่ได้ พี่ต้องรอใจเย็นๆขับรถต้องใจเย็นๆนะ ที่ชนชนง่ายเนี่ยก็คือตอนที่เรายังเป็นมือใหม่นี่แหละทำอะไรพลาดเขาเรียกว่าพลาดนะคะไม่ได้ทำไม่ได้คิดให้ดีก่อนเราทำไปมันพลาดไปแล้วเพราะถ้าชนตอนนี้นะจบเลยนะจะไม่ได้ขับรถอีกแล้วนะคะ ไปเดินหน้าเลี้ยวไปจ้ะ เนี่ยได้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ เนี่ยเอาเข้าเสร็จแล้วเนี่ยเอาเข้าเสร็จแล้วเสียตรงเมื่อกี้เนี้ยเหยียบคันเร่งโดยที่ครูยังไม่ได้บอกเลย ยังไม่หาจังหวะเลยนะคะนี่เอารถเข้ามาจอดในช่องวิธีคือมองเช็คซ้ายเช็คขวานะ เลี้ยวเข้ามาวิธีเข้ามันที่สำคัญที่วิธีเข้านะคะเพราะเข้าตรงซองมันจะได้ง่ายพอรถตรงคือล้อตรงถอยหลังเข้าไปมันจะง่ายนะคะปะออกมาพี่ ได้มาเดินหน้าไปเลี้ยวซ้ายไปเบรกชะลอไว้ค่อยๆลง นุ่มๆนุ่มๆสวยๆตัวเราเลยสาวแล้วถึงเลี้ยวได้เยอะไปเลี้ยวไปช้าๆจ้า เล็งด้วยโฟกัสด้วยว่าเราจะเลี้ยวรถไปไหนพี่อย่าไขว้มืออีกนะอย่าให้ครูเห็นไขว้มืออีกไปเลี้ยวไปหมุนพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยใช้หมุนค่ะไม่ใช่ไขว้มือ คืนตรง คืนมาด้วยคืนมาด้วยรถจะตรงแล้วเออไม่จอดรถแล้วคืนนะคะ ก็เดินหน้าไปเลี้ยวเสร็จแล้วก็คืน เลี้ยวปกติค่ะเลี้ยวบนทางไม่เดินหน้ากับถอยหลังไม่เหมือนกันถอยหลังเข้ามาในที่แคบต้องจอดรถแล้วคืนแต่ถ้าไปในที่กว้างวิ่งไปค่ะวิ่งไปแล้วคืนไป